แล้ว
โอ้ย โอ้ยเหลียวเบิ่งผมกับปานพี่อันนั้นผู้หญิงเลยเนาะ
โอ้ ยด่านได้ได้คลิปแล้วก็ไปพูดกับถ่ายอย่างเดียวเออผ่อนเอ้ย
อืม
เออเอาไปมาเมียนั่งบนโทรทัศน์อยู่ก็ถ่ายเอาเด้อเดี๋ยวนี้
อืม
เออถ่ายอย่างเดียวในซองนะลงซองอย่างเดียว
มาเด้อจิงมกินแกงหน่อไม้เจ้
เออมาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ดารุณี channel ออกมาหาแม่เสี่ยวเด้อแม่เสี่ยวห้องอัดนี่อันหมู่นี่สังสรรค์แกงหน่อไม้มาเด้อแซ
ยังบ่ได้งมเนาะ
เด้อมากินแกงหน่อไม้เด้อ
่บ เออนะดารุณี channel คำผ่อนศิลาลม
ท่าศิลา
ท่าศิลาเพิ่นก็มีผลงานหลายเพลงออกมาทางช่องเพิ่น
ตกลงเวลาเดี๋ยวมันจะมาเวลาเท่าไหร่แล้ว
เขาประเมินบ่ประมาณบ่ายหนึ่ง
จะเข้าชิมาว่าจะโมงโอ้เที่ยงห้าสิบห้า
เออเราถือแล้วเกือบเหลือเหลือเหลือห้านาทีก็บ่ายหนึ่งนะเราประเมินว่าบ่ายหนึ่ง
เขาจะคอยละว่านี้ โอ้ย
เขาจะมาจะเอาเขามาเอาหยัง
มาเอาคอยแล้วจักแล้ว
มาเอาแล้วดีแล้วเราบนให้มาเล่นหึงเขาไปมีเจ้าที่เจ้าที่มาอยู่บ้านได้เป็นถึงเติบแล้วบ่
โยเดือนบ่แม่นเดือนเดือนกันยาบ่
แต่แต่ทางเอาไปชลบุรีผู้บ่แต่เอา
ที่เจ็ดกันยาบ่แม่นบ่มันมา
ลง ลงไปพุ่นนะมา
อืมเจ็ดกันยาอย่างวะ
สิพ่อเดือนเขาไปสิพ่อเดือนแล้วเลย
วันที่เจ็ดกันยางานแข่งเรือมันซ่อง
ถึงมา ปูน่ะ
อืมเราจะมาส่งข่อยพาพากันมาขึ้นเวทีมือนั่นเลย
อ๋อ
อืม
โอ้เออเราไปลบนึงแล้วเราคืนมาเนาะ
เรามาเนี่ยมือวานนี่
เออเออ
วันที่วันที่เจ็ดน่ะงานงานแข่งเรือมันบอกแล้วมาวันที่หก
แม่นแม่น เออ เรามาส่งโตมาแข่งเรือบัดนี้เราก็ไปสักพักนึงเนาะไปบ่ได้หึงแม่นบ่
วันที่เจ็ด บ่แม่น ตะข้ามานี่มามือแข่งเรือมันส่ง
โอ้ข้ามา
อืมวันที่เจ็ดกันยาแข่งเรือมันส่งเขายังจื้อได้แล้วมานะวันที่หก
เออเออแม่นแม่น เออวันที่หก
วันที่ตื่นเช้ามาก็ไปส่งข่อยเลย
เออเออ
พ่อมัน
อ๋อเจ้าที่เพิ่นมาเฮาก็เลยบ่ได้ค่อยไปเฮาก็บ่ได้โทรหาอย่าเพิ่นคิดว่าแนวอื่นเฮาบ่ได้ค่อยโทรหาเด้
อืม คือนะบ่คือ เรารู้จักอยู่ทำไมเจ้าล่ะ
เออ เฮาก็เกรงใจ
ถ้าเจ้าโทนน่ะบ่มีปัญหา
เฮาสิลงไปซนเฮายังบ่กล้าโทรหาตู่เพราะว่าญาติเราคิดเป็นแนวอื่นนะ
บ่แน่นั่น
อืม
หมู่กันบ่ให้ขึ้นหยังเด้อบ่โล
บ่ได้คือนะมันหัก
อืม
เจ้าว่ามันใจคนมันสิไปอ่านใจเขามันสันดานเป็นยังวะบ่อยากเว้าคอยจังว่าโอ้ยคอยดีแล้วมันก็ยังขลาดมาอยู่คอยระวังนะคอยสนุกไปเลยได้
โอ้ยมือนะยายเอ้ยพอเอ้ยพ่องแล้วก็เสียใจโอ้ยเผาเมื่อไวแท้มันวะมาแข่งเฮือผู้ดีนะถ้าโตแบบปึ๊บปั๊บเมื่อแหละเออผ่อนเรามาฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็เมื่อได้หาผ่อนเอ้ยมือมือนะผัวเพิ่นมาหลับ
อืม บ่ เขามาหลับเออคำ
อือ รถเอาลงบ่ได้มันคาฟุตบาทเขามาจอดมาเที่ยวงานแข่งเฮือนะฟุตบาทเต็มหมด
เขาแม่นเอาเจ้าไว้มือนั่นน่ะมาส่งเจ้ากับบ่ได้อีก
ก็เลยมาส่งอันสี่บ่ได้ว่าสิมาส่งผัวพอดีผัวเพิ่นมาเอา
คอยกระโทษเอา
อืมเพิ่นก็โทรเอาแหละผู้ดีอัน
คอยพัด
ห้องสีมาผู้ดีอ้ายบ่ว่ามาไวแท้บ่นะห้องสีไปตลาดนะ
เมื่อตายเพียงขับมาเล่นจนเมื่อยเลย
เออ
เพิ่นทำมาทีหลังเนาะเฮาถ้าเฮาพจนเมื่อยนะ
เออเพิ่นมาทีหลัง ว่าเพิ่นมาตำหลัง